ดีใจที่ลูกได้ผ่าออกแล้ว เหมือนยกภูเขาออกจากอกว่า เออ ลูกหายใจสะดวกแล้ว ต่อไปนี้ลูกเราก็จะหายใจสะดวก เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็จะโล่งอก เฮาก็สิโล่งอกพี่น้อง เพราะว่าที่ผ่านมานี่ ลูกเฮามันหายใจบ่ออก เฮาอุกอังทางมโนนำอยู่ นอนบ่หลับ บัดนี้นอนหลับแล้ว นอนหลับสบายใจสบายดีแล้ว ฝน
ฝนรินแล้วมั้ง
ฟังนะ นอนอิ่มนอนหลับแล้ว ว่าลูกเอาก้อนออกจากคอแล้ว เอาแนวอัดคอออกจากคอแล้ว เขาก็จะได้เติบโต เจริญเติบโตไปในทางที่ดีนะครับ ในตาจะได้นอนอิ่มๆ บ่มีแนวตันดัง ครับ เป็นหยังข่อยคือคุ้มอยากให้ผ่า อยากให้ผ่าเลย เพราะว่าหยังว่าที่ออกซิเจนมันบ่ ถ้าเด็กน้อยหายใจบ่เต็มอิ่มนี่ ออกซิเจนไม่เข้าสมอง มันก็ไม่เติบโตเต็มที่ เด็กมันก็ไม่เติบโตเต็มที่เต็มวัยของเขา คันสิมาคาแต่อัดคออยู่นี่ อัปเดตตัวเนาะ บ้านเอาไว้ต้อนรับแฟนคลับแหม เอาไว้ต้อนรับเอฟซี แฟนคลับ แฟนเพลงแหม เอาไว้ต้อนรับเอฟซี แฟนคลับ แฟนเพลงที่แบบว่า ไปมาหาสู่กัน ไปมาหาสู่กัน ภาพเลี่ยมตามาก ไปดูออฟฟิศบัดนี้ ออฟฟิศบัดนี้บ้าน อันนี้บ้านบอส อันนี้บ้านทีมงานโตเกียว สำนักงานบัดนี้ ไปเบิ่งสำนักงานต่อ ไลฟ์นี่บ่ได้ไลฟ์อีหยังเด้อพี่น้อง ไลฟ์ให้เบิ่งว่าฮอดไสแล้ว เอฟซีเฮาก็จะได้ภาคภูมิใจตัวเนาะ ให้สมเพิ่นกับเพิ่นติดตามเพิ่นฮัก ให้เพิ่นสมเพิ่นฮักเพิ่นแพง สมเพิ่นผลักเพิ่นดันตัวเพิ่นยู้ตัว บาดนี้มาเบิ่งว่าหลังนี้ หลังนี้มาจากพลังของเอฟซีที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามาดูนะครับ อันนี้เอาไว้ให้น้องๆ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอยู่เป็นศูนย์รวม ต่อไปเนี้ยที่เนี้ยจะเป็นศูนย์รวมแบบอินฟลูจะมาเยือนเยอะมากขึ้น ดึงออกไหม บอกมันขาดเลยใช่ไหมบอก ดันออก เออ สวัสดีครับผม เข้ามาเลยเด้อ มีคนอยู่ปะเนี่ย มีคนอยู่อยู่ นึกว่ากลับสงกรานต์ท่านดอก อ๋อ เฝ้าแคมป์ใช่ไหม นี่เป็นอัปเดตนะครับ สำนักงานโตเกียวมิวสิก อัปเดตสำนักงานโตเกียวมิวสิกพี่น้อง ธรรมดาเด้อนี่ ออกอยู่ครับ ออกอยู่นี่ นี่ออกแล้วนี่ เฝ้าผู้เดียวปะครับอยู่นี่ อ๋อ สามคน สามคน เนี่ยครับ อันนี้เป็นภายนอกนะครับ เริ่มกำแพงเริ่มขึ้นละ ค่ายเพลง อันนี้เป็นค่ายเพลง ตึกค่ายเพลง ตึกโตเกียว อาคารโตเกียวเนาะ สิเขียนเนาะ อาคารโตเกียวมิวสิก โอ้ มีผนังแล้วเด้อ มีกำแพง มีอะไรแล้วเด้อ มีกำแพงกับหยังแล้วเด้อพี่น้องเนี่ย มีกำแพงกับหยังแล้วเด้อ ขึ้นเบิดหรือยังแล้วเด้อ ใกล้จะเป็นจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้วนะครับ สบายใจแทนบอส น้ำตาไหล ดีใจที่น้องนาริตะได้ผ่าแล้ว ใช่ คันบ่ได้ไปตรวจ มันก็บ่ได้ผ่าไง มันก็สิบ่ได้แล้วบ่ทั่วจักเทื่อ บ่ท่วมดอก ข่อยซื้อ ข่อยก็เช็คที่อยู่พี่น้อง เช็คก่อนซื้ออยู่ เช็คแล้วเช็คอีก ผ่าแล้วก็ไข้แล้วพี่น้อง ลูกข่อยเขาก็ส่วงแล้วล่ะ เขาก็ส่วงวาบส่วงวาบแล้วล่ะ ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซา สิได้เติบโต แบบบ่มีหยังคิดนำ กินข้าวกินน้ำ กืดกาดกืดกาด ออกดังออกจมูก ได้ใส่เพลงบ่ล่ะเบียน เธอใส่เพลงหยังน่ะ ชื่อเป็นบอกไว้ซื่อ ฮะ
บอกเอา ซุ่มเลยที่แบบตุ้มหัวคนเล่นบ้าง
ฟ้าวเอาไปซื้อก่อนมาสั่น ไปเด้อ ไปซื้อบัตรเด้อพี่น้อง บัตรโตเกียวมิวสิกรอบ EP 45
เคยดู
ก้องวายุแปลบักม่วงมาเพิ่น แปลบักม่วงเพิ่นมากินมื้อนี้ก็ได้ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ ไปหาเหล้าม่วงกันเด้อ มันสิออกข่าว เห็นหน้าบอสแล้วก็ยังชั่ว จอบทั้งวัน อยากเห็นหน้าไม่งั้นบ่แล้วพะนะ เห็นแล้วยังล่ะ ทำงานร้อนๆ ก็คงอยากกินของเปรี้ยวให้มีแรงสู้งานเนาะพะนะ
นี่มาขึ้นรถกับเขา
ฮะ บอสแล้วหลันไปเองนี่ล่ะ แคมปิ้งที่ลาวมีกลุ่มปิดไหม มีครับ มีกลุ่มปิดต่างหาก ถ้าของที่ลาวเป็นกลุ่มปิดต่างหาก สมองแจ่มใสฉลาดกว่าเดิมบาดนี้ นาริตะพะนะ ใช่ คือเด็กมันได้ออกซิเจนขึ้นสมองเต็มที่ เจ้า ตอนที่น้องเป็นอ่ะ เหมือนน้องหายใจอย่างเงี้ยตลอดเวลา เบ้นซื้อนี่มากี่เดือนเนี่ย เท่าไหร่ อยากกินนมเปรี้ยวอะ
จักบาทครับ ถุงละ 100 ป่ะครับ
เดี๋ยวเรื่องอาหารนะ
หางคนแล้วครับ
<laughs> ฮะ บอก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ หาใบบ้างนะ
สี่ใบ
เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เห็นป่ะเนี่ย
บ่เย็น ตากแดดเหมือนมือ
โมเดล 3
จักบาท
3 ล้านกว่าบาท 3 ล้านกว่าบาท
รุ่นอันนี้ป่ะเนี่ย รุ่นโมเดลธรรมดาเกินตัวป่ะเนี่ย
โมเดล 3 รุ่นนี้งามสุด รุ่นนี้ มันสิสโลปมากนี่ แต่มันเดี๋ยวว่ามันสิสูง
กระจก อันกระจกเครื่องแตกนี่ มันหลายเลยนี่
กระเบิดชุดทั้งชุดน่ะ
แต่กระจกมันยาวไปทางหน้าได้เลยนะ
เออ จักหมื่นบ่นี่ ไปก่อน
ไม่ได้โทษผู้ใหญ่บ้านนะคะ แค่แจ้งให้ทราบ พอดีฝรั่งห่อไว้ไม่เคยได้กินเลย คนงานเข้าไปตลอด เลยแค่มาเล่าให้ฟังจ้า มันมีอยู่หลังอันนั้น มันมีคนงานอีกแก๊งหนึ่งนะ ซอยข้างหลังมึงเห็นไหม ที่เขาขี่รถเข้ามา อันนั้นคือไม่รู้แคมป์อะไรตรงนั้นน่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาคือว่ามีบักสีดาว่ะ คือมีส่วนบักสีดา
ฉันก็เลยงงว่ามันอยู่หม่องใดใช่ไหม หรือมันคนละแคมป์บ่ หรือแคมป์เดียวกัน ข้างหลังมันมีอีกแคมป์หนึ่ง คือยังคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปตลอดดิ รถเก๋งเขาออกมา
ไม่เอาพัด